เอ้ยคนเกียร์โทรตามโทรศัพท์เคย มีลางมวยไม่ได้แบบได้จุ่มเรียบเลย
มาคือจูมน้องเขาเลยรอยกาวนี่
ไทย
โทรตะดับโทรครับค่ะ ทำตัวคนที่ว่าเตากลับเทินเทิน
อืมไก่บ้าน
ชายตัวซื้อมัน
ปิ้งโอ้เกือบเกือบเกือบ
ไงเกียร์
ยังยังยัง
เอ็งเหยียบ
มารับ ต่อไป
ไม่ต้องปรุง
คนที่
อืมใช้ได้ไม่ต้องปรุง
โอ
อืมกี่คำก็ยัง
้
ฝีมือช่างแชมป์ยังเหมือนเดิม
เหมือนเดิม เดี๋ยววะเดี๋ยวมันจะดิ้น
มัน ดูทีมทีมงาน
ลีกเด้อลีกลีกว่ะ
ทีมงานอะไรนี่
แรกไก่
ทีมงานแลกไก่อะไรมันยังไม่ตายเลยนั่น
นี่เห็นไหมนี่ เรียบร้อย
ตายแล้วบ่
เรียบร้อยมันยังดิ้นดิ้นอยู่
โอ้ วันนี้เมนูอะไรนะ <laughs> ไก่ย่างในตำนาน
อ๋อย่างก็พอแล้วไม่ต้องคิดอะไรเยอะ
นี่ นี่อยู่ให้อยู่นาคือเก่า
ทำไมพี่น้องว่ามีอย่างไรเมื่อนี้ปิ้งไก่คือเก่า
นี่จะเป็นทุ่งนาไก่ชนไก่เก่งนะนี่
ไก่เก่งไงเก่งกับหม้อไหม้
โอ
เก่งขนาดไหนก็อยู่ที่หม้อเหมือนเดิม
เดี๋ยววันนี้จะดูเมนูไก่ย่างในตำนานจัดโดยช่างแชมป์ช่างแชมป์มาความไหม
ความแหละเนาะ ความไปสู้เสียสะอาดหรอเสียสะอาดความกันนะ อย่างขาวแล้วความหยุดปากเลย
นี่ก็ ถอนขนก่อนนี่แหละเดี๋ยวถอนเสร็จเราก็ขน
เด้อ
เอ้า
ปรมาชิบหาย
ตายแล้ว
แต่แล้วเดี๋ยวให้มันนี่ของ
มันไม่เหนียวบ่นี่
ไม่รู้เราก็ลองดูนะอันนี้เราก็ไม่ต้องกินอันนี้เราก็ทำไว้
กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็กินเหมือนเดิม
กินไม่ได้ก็
<laughs> โอ้มืออาชีพด้วยแสดงว่าแลกไก่บ่อยไก่บ้านมันต้องอร่อยแบบเหนียวเหนียวงี้เลย
นั่นแหละ
เนี่ยต่อไปก็ลน ลนเอาขนแซมออก ว้าทำข้างบนเหมือนเวทีหมอลำเลยบัด นี่ และกินข้าวปลา ทำหน้าจริงจังครับบอก อันนี้เอาจริงบอก
จริงเนาะใครเคยทำเล่นเนาะ
<laughs>
ของแบบนี้เนาะ โอ้ดำหมดเลย
เนื้อเหลืองสวยเลย
รูดนะพี่น้อง ให้เครื่องมันเข้า
บากก่อนอันนี้บากเนื้อให้เครื่องมันซึมบ่
ให้มันซึมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อันนี้ก็จะใหญ่ๆหน่อย
อร่อยไหมนี่
ไม่รู้
ใส่ชูรสบ่ใส่ชูรสไหม
ใส่ชูรสเยอะๆ
หมักก็ใส่ชูรสบ่ไก่บ้านปิ้งนะปิ้งย่างอันเดียวกันไหมเดียวกันเนี่ย
เดียวกัน
น่าอร่อยว่ะ
อะไรบอกด้วยบ่
แล้วแต่ ไว้ที่ชิ้นใหญ่แท้ตัดครึ่งหนึ่งวะ
ไม่ต้องตัดแล้วอันนี้มันสุกเร็ว
ต่อไปก็เป็นการปรุงเครื่องเชฟบอกว่าเน้นชูรสอย่างเดียว <laughs> อะไรก่อนใส่อะไรก่อน
ไม่ได้มัน
<laughs> อาจจะกินได้ไหมดิ
ต่อไปครับ
อู้ มีแค่นี้เลยเนาะเครื่องมีแค่นี้ใส่แค่นี้เลยเนาะ
เดี๋ยวตำกระเทียมก่อนน่าที่เลย
นี่เอามาทุบกับนี่เลยนี่ ต่อไปก็ใส่ ใส่กระเทียมหอมๆพอแล้ว นี่ต่อไปก็ยำยำเอามือยำเลย
นี่ครับ
นี่ นี่ก็จะเป็นขั้นตอนการยำ
นี่ครับพี่น้องยำเสร็จเมาแล้วไม่ได้กิน
มีมีไข่หำมันไหม
ไข่หำอยู่ไหนไม่รู้ หายแล้ว
เกลือไม่ใส่
ใส่ลืมเกลือเกลืออยู่ไหนจ้ะ
เออลืมเกลือ โรยอะไรสูงเท่ พอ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  เค็มหรือมั้งนี่
พอหมักไว้สามชั่วโมงนะครับเรากินเที่ยงคืน
หมักไว้ก่อนสามชั่วโมง
สามชั่วโมง ไป let's go
Let's go อ่ะตอนนี้ก็สามชั่วโมงแล้ว
สามชั่วโมงแล้ว เนื้อ
นี่เห็นไหมเนื้อที่เราหมักนี้
เนื้อมันจะเงางาม
ไป
ขั้นตอนต่อไปก็ ขึ้นเตานะ
อืมอันนี้เทรลเลอร์ไม่ค่อยมีขวด
Let's go แจ๋วนะน้องนะ
โอ้ยนี่นักปิ้งไก่ในตำนานด้วยนี่
ขวดเยอะไอ้ตอนที่เราไปขุดตัวนั้นน่ะไอ้ตรงปลาสวายน่ะเยอะ
รู้มันจะอร่อยหรือเปล่า นี่ก่อน ของแซ่บมันมีแค่นี้แหละ
อันนี้เปลี่ยนจริงเอ้ยชบพระเบี้ยนะ สรกกับอะ
แจ๋ว
ให้ได้ ชบพระเบี้ยเราสรกกับอะ
อ่ะเดี๋ยวเราคอยมาดูตอนมันสุก
ตอนมันสุก
Let's go อีกแล้ว
Let's
อู้ อันนี้อะไรนี่ไม่ไหม้บ่นี่
กรอบนอกนุ่มใน
มันนุ่มตรงไหนไหม้จนดำขนาดนี้
โอ้ยนุ่มเราดู
แทงก้อยเราขี้ชานเต้นน้ำจิ้มเตรนี่
โอ้เกือบได้ที่แล้วเกือบได้ที่แล้ว
ยอดดูจัก
ได้แล้วเนี่ยน้อง
ทำในทำใน
โอ้หอมว่ะ
หอมหอมหอม
เอลไรไอคีโนลอง
หอมว่ะ หอมแดงกระเทียมพริกแห้งเลย
อืมเดี๋ยวจัดการน้ำจิ้มให้
เราไปมา
แบบแซ่บๆ
เควี
โอ้ก็ไม่ตะบังเนอะ
ผมบอก
โอ้โห
ถ้าแต่เจียมเตรตะบัง
สุดเลย
งับหน่อย
นี่บารถมือจานเนี่ยตา
ไอ้แชมป์
ฮะ
กินอ้อยยิงตะบังเตรสระกี่จีไม่รู้
โอ้ขอโทษโตเต้อือหือพลิกเลยพลิกเลย
กินตะมือกินน้ำจี้ด้วยกินตะมือติ
อือหือวันนี้ยังยัง
ยังยัง
นี่
อ้าวติดยังวะ
ราคาเจริญล่ะ
เราดูนะครับว่ามันสิเป็นยังไง
บ้านเนี่ยชีตามันโรเลย
น่าจะอร่อย หรือเปล่า
เนี่ยนะ
เดี๋ยวกินง่ายแค่หมดเลย
คิดคิดว่าจะอร่อยไหม
งานหน้าชีตามันโร
แต่มันมันไม่มีไส้อ่ะไส้หายไปไหนอ่ะ
อร่อยเนี่ยตอนนี้อร่อย ไส้ไม่ได้เอาเลย
โอ้
เอ้ยยังเดือด
โอ
ลองพระคิดว่าจะอร่อยไหม
้ อร่อยอร่อยอยู่ อร่อยอยู่
<laughs>
อร่อย
นานๆช่างแชมป์ก็ทำให้กินอร่อยอยู่
เดี๋ยวไปทำน้ำจิ้มก่อน ดูเลยเด้อเนี่ยอันนี้
เจ๊ดูไม่เป็น
โอ้เดี๋ยวดูเองจอทำน้ำจิ้มไหมจอเออเดี๋ยวทำเองจอ
อร่อยเหลือหลาย
อืม
อร่อยเหลือหลายไม่มีกินไม่ได้
กินได้ก็กิน
เสียบานบังคับลองต้อง
กินไม่ได้ก็กิน
รีบ
คือเกา
เนี่ยอะไรอยู่นี่เลย
ขาเกียบจนมันบองนะพระ
ยิมเลยอ่ะ
ไหน
เกียร์อะไรเกียร์บ้าน
นี่มันยังไม่ค่อยโดนไฟเลยตรงเนี้ย
เสียบานเดี๋ยวโทร
นี่มันยังไม่โดน
เมื่อไรจะไปช่วยคน ดินบ้างสิอาจ
เนี่ยเห็นไหม ถ้ามันกรอบๆอ่ะ
หอมว่ะ
บ้าง
ทำแบบรีบๆด้วยนี่
ใจ
ไม่ได้ค่อยได้ตั้งใจเท่าไหร่
นี่อะไรไม่โดนไฟเลยนี่ตรงนี้
กีบีเนียมเนี่ยปกุ เสียบานซี ไม่เคยเอาเปรียบใคร ดอกไม้เต้าพอง มันคือยุบรีบลูกน้องจีนอน
สุดจัดเลยนะพี่น้องนะ เตานี้ได้งานได้การจริงๆเลย
ป่ากินไก่แทนนะครับ
กินไก่ครับอร่อยอร่อยครับ
พูดพูดพูด
อ้าวชิมดูก่อนนะ
โอ้โจรมัวโจรมัว
แต่กินแล้วมันได้ไหม
ย่างไก่ นี่ปูคะแนนมันชิม
ฮะ
เออกินเลย เดี๋ยวกูเริ่ม
ช่างหงอ่ะช่างหงชิมก่อน
อาจารย์
โอ้โหช่างหง
นี่
เริ่มถ่ายทอดสดแล้ว
ได้ได้คล้ายห้องตัวไทย มานั่นดิ
โอ้
เอาลองพระ
อือชิมก่อนนะ
ชิมดู ว่าชิมดูก่อนเลยเอา
ชิมดูก่อนนะอ่ะชิมดูก่อนนะ
มีต้องกันดารมีต้องโอ้ยนุ่งอะไรอยู่
อืม
อะไรมารับต่อไป
ไม่ต้องปรุง
คนที่
อืมใช้ได้ไม่ต้องปรุง
อืมกี่คำก็ยัง
โอ้โห
ฝีมือช่างแชมป์ยังเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ไม่อร่อยเหมือนเดิม
โอ้โห
พี่สาระ
อร่อยอร่อยเหมือนเดิมอร่อยเหมือนเดิม
กี่คำก็ยังเหมือนเดิม
พี่สาระเนื่องจากคงพิจารณา
อ่ะกินข้าวก่อนครับพี่น้อง
อดัม
เดี๋ยวยังไม่ได้ชิมเลยเดี๋ยวชิมดูก่อน
เรียกตัวโจ้หน่อยมัน
อ่ะชิมดูก่อนนะ
นายกี้มาเชื่อมต่อเองก็เลยพิจารณามันบานไง
ใช้ได้ใช้ได้ ไม่ต้องไม่ได้ไม่ต้องจิ้มก็ได้
ไก่บ้าน
ต่อรับเตรียมมือ
ไม่ต้องจิ้มก็ได้
เจ้าโค
อืมอร่อยอร่อย
มันเชื่อมโซ่ใช่ไหมมันเชื่อมไส้
เชื่อมเฮ้ยท่านพิจารณาถ้าดำก็เลยมีจอยูท่านเธอเนี่ยเธอกิโยทอมออยเองก็เลยเรื่องบนลังลังเดียว
อืม อร่อย
เนาะแต่ก็ต้อง
อ่า
ปิดคลิปก่อนกินข้าวก่อน
เธอออยตางกันนะนี่
ใช้ได้ใช้ได้
เราทานเนอไอพิจารณาดำบางนู้เบเตอร์กิทันล้างอ่ะกินยัยเลยรถให้กิทันล้างแต่กี่ออยเชื่อมต่อไอ้จากกันไม่ไง
ช่างหง เคลมได้ มาตู้
อันนี้
อันนี้เลยโมมัดบอย เรียบร้อยแล้ว
Itu
หืม
anu anu.